สะเทือนไปสามโลก เมื่อพระอรหันต์ หลวงปู่เจี๊ยะออกลีลาปราบผี ชนิดที่ทำเอาผีสะดุ้งแหกกระเจิง ในวงพระกรรมฐานสายพระอาจารย์มั่นภูริทัตโต จะเป็นที่รู้จักกันเป็นอย่างดี เป็นที่ยอมรับเรื่องธรรมภายใน กิริยาภายนอกที่สบายๆของท่านนั้น ทำให้เป็นเหมือนม่านบังปัญญา บังตาเนื้อของชาวโลกที่นิยมชื่นชมด้านวัตถุ ชอบมองแต่สิ่งสวยงามภายนอก แต่ไม่เคยหันกลับมาย้อนดูภายในใจตน จึงมองท่านไม่ออก บอกไม่ถูก รู้ไม่เท่าถึงในสิ่งที่มี ที่เป็น ที่ปรากฏภายในจิต เพราะธรรมชาติของจิตที่บริสุทธิ์ ไม่มีอาการลวง เหมือนอาการทางกายวาจา หลวงปู่เจี๊ยะ เป็นผู้มีนิสัยประเภทตรงไปตรงมา พูดจาเสียงดังโผงผาง ขวานผ่าซาก ถึงลูกถึงคน จิตใจเด็ดเดี่ยวกล้าหาญเหมือนนักเลง การสั่งสอนของท่าน ก็มีลักษณะเผ็ดร้อน ไม่เอาใจใคร แต่สามารถทะลุทะลวงเข้าสู่ความจริงได้ ด้วยบุคลิกและอุปนิสัยเช่นนี้เอง จึงทำให้ชีวิตทางธรรมของท่าน เป็นไปอย่างออกรสออกชาติ โลดโผนโจนทยาน และเต็มไปด้วยความสนุกสนาน ดังเช่นในเรื่องคราวหนึ่ง ที่หลวงปู่เจี๊ยะ ได้รับนิมนต์ไปเผยแพร่ศาสนาที่ประเทศสิงคโปร์ ขณะที่กำลังพำนักอยู่ที่บ้านพักของญาติโยมนั้น ก็มีโยมชาวอินโดนีเซีย มานิมนต์ท่านไปที่เกาะบาตัม ประเทศอินโดนีเซีย เพราะที่นั่นเขาร่ำลือกันว่า ผีดุมาก เฮี้ยนมาก คนงานที่โรงงานล้มป่วยกันมาก โดยไม่ทราบสาเหตุของโรคที่เป็น เจ้าของโรงงานไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดี เพราะไม่มีใครกล้ามาทำงาน คนงานกลัวหนีหมดเลย หาหมอผีมาจากที่ต่างๆก็เอาไม่อยู่ เฮี้ยนมากๆ เขาจึงนิมนต์หลวงปู่ไปนั่งเรือไฮโดรสปีด จากสิงคโปร์ไปเกาะบาตัมประมาณ สี่สิบ นาที เมื่อไปถึงที่โรงงานแห่งนั้น หลวงปู่เจี๊ยะอุทานว่า โอ้โห ผีเยอะชิบหายเลย ท่านจึงให้เขาเอาผ้าขาว ผ้าแดง มาเขียนยัน แล้วนำมาห่อก้อนหิน แล้วจึงนั่งสมาธิปลุกเสก ในขณะที่ทำพิธีอยู่นั้น หลวงปู่กระซิบบอกพระผู้ติดตามว่า เฮ้ย อย่าไปบอกใครนะ เดี๋ยวถึงหูอาจารย์มหาบัวเข้า ด่าผมแน่เลย เมื่อปลุกเสกเสร็จ หลวงปู่เจี๊ยะก็ขึ้นนั่งรถเข็นให้พระผู้ติดตาม เข็นไปตามทิศทางที่ท่านสั่ง ท่านกำหนดสมาธิและบอกทิศทางให้พระเหวี่ยงก้อนหินไล่ผีตามที่ท่านสั่ง เดี๋ยวก็ทางซ้าย เดี๋ยวก็ทางขวา เสียงเคลี้ยงดังปังปัง บางทีพระเคลี้ยงไม่ถูกตามจุดที่ท่านสั่ง ท่านก็บอกว่า นั่น มันหนีไปทางนั้นแล้ว เข็นเข็นตามมันไป พระรูปนั้นเล่าว่า เหมือนในหนังโปเยโปโลเยยังไงอย่างนั้นเลย เมื่อพระผู้ติดตามทำไม่ทันใจท่าน ท่านก็พยายามลุกขึ้นมาทำเอง แต่เท้าของท่านบวมอยู่ ใส่รองเท้าไม่ได้ ท่านจึงเอาเชือกมัดรองเท้าให้ติดกับเท้า แล้วพันหลายๆรอบ เดินเป๋หน้าเป๋หลังจวนเจียนจะล้ม มาจับกูหน่อยสิไอ้ห่า กูจะล้มอยู่แล้ว ท่านตวาดเสียงดัง ไอ้ผีพวกนี้มันหนีไว ชักช้าไม่ได้ เราต้องเร็ว เมื่อเสร็จพิธี หลวงปู่เจี๊ยะก็พักอยู่ที่นั่นสองวัน แล้วจึงเดินทางกลับสิงคโปร์ มาพักที่วัดป่าเลไล คืนที่พักวัดป่าเลไลนั้น ท่านเล่าว่า โอ้โห ผีใหญ่เบ้อเริ่มเทิ่ม ดำปึ๊ดเลย จะมาทับผม เกิดมาในชีวิตผมเจอผีดุสองครั้ง ครั้งแรกที่วัดเขาแก้ว ครั้งนี้ผีดุ แม่งมันใหญ่ชิบหายเลย จะมาทับ โอ้โห อย่างใหญ่ เมื่อคืนปราบไปเรียบร้อย ส่งไปเกิดแล้ว สบาย ท่านพูดจบแล้วก็หัวเราะยิ้มยิ้ม สำหรับที่มาจากหนังสือหลวงปู่เจี๊ยะจุนโท พระผู้เป็นดังผ้าขี้ริ้วห่อทอง ถ้าชื่นชอบเรื่องราวที่เรานำเสนอ อย่าลืมกด Subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปต่างๆจากเรานะคะ